เปิดเบรกของหวาน
มันจะเข้าตรงหม้อ
ใหญ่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  ใหญ่ใหญ่ใหญ่ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น เอา
อย่าหลุดนะ
เจ็ดตัวแล้วขอร้องอุ้ยใหญ่อยู่ ขาวเหรอวะ เรื่อยๆพี่
ผมจะไปติด
ไม่มีไม่มีใจเย็นใจเย็น
ผมจะเล่นนวดเล็ก
มันไม่เล็กก็ละ โอ้ย เอาครับ อื้อหือ
เฮ้ยมันออกอย่างเดียวเลยวะ
ให้มันเหนื่อยก่อนได้พี่
อืม
คงใหญ่จริงวะ เบี้ยวแล้ว
โอ้โห ถ้าหลุดเลิกกลับบ้าน
ตัวที่เจ็ดตัวที่แปดเอ้า
โอ้โหนู่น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 เห็นปะ
เห็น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 
โอ้ยยังดีขึ้นผิวน้ำ
มาเรื่อยมาเรื่อย โอ้น้ำมันแรงว่ะ เบรกออกเลยวะ
อืม ฮะ
เลือดดีดิ อืม
มันจะไปหาไอ้นู่นเลยมั้งน่ะ
ปลาอะไรวะ
เจอน้ำไหลด้วยไง
เดี๋ยวก็เหนื่อย
นี่ต้องให้มันไหลผ่านเขานี่
มาดิป่านเนี่ยประมาณนี้แล้วประมาณนี้
มันยังวิ่งสวนน้ำอยู่นะมันยังออกเรื่อยๆ
ทำไมมันออกไม่หยุดเลยวะ
เออ ไปบ้าบออะไรเงี้ย บ้าหรือเปล่า นู่น
ร่อนเปล่า
ใช่เทมโพเข้าไป
ไม่ใช่หรอก
แต่มันกำลังไหลเข้านี่แล้ว
อือหือ เหนื่อยแล้วมั้ง มาเรื่อยๆ ดูอยู่ดูอยู่
อย่าเพิ่งตีมาทางนี้นะ
ดูกันยาวๆไป ไปหา
นู่นนู่นนู่นเฮ้ยถึงหน้ามันพอดีเลยนะ
อะไรวะ
พี่ว่า ต้องนี่แล้วล่ะ
เบี้ยวล่ะ
อืม
ค่อยๆลากค่อยๆลากหมดแรงแล้ว น่าจะโชค ตีหลังอีก ล่อนมางั้นเนาะนี่แล้วล่ะหาง แต่มีไซส์ ค่อยๆมาเรื่อยๆ เห็นหางแล้ว ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
ลงต้องลง
หมดแล้วเดี๋ยวลงเอง เดี๋ยวลงให้
ลงลงลง
ฮะ
ไม่เป็นไร
ลากมา นี่ครับหลัง หลุดไปหลายตัวแล้ว เพิ่งจะโดนเต็มๆ โอ้ยใหญ่กว่าพี่
บอกว่าปลาอะไร
เบี้ยวเบี้ยวใช่ป่าวะ จะเป็นแผ่นอ่ะเดี๋ยว มองไม่เห็นวะเดี๋ยว เฮ้ยไม่ใช่ว่ะ สวายวะพี่
เออ สวายป่าวะคลิปเหลืองๆไอ้คลิปหาย
สวาย
เกี่ยวหางอะดิ
อือ เฮ้ย
มามา กูไม่น่าประคองเลย
เออรู้ว่าเบี้ยว โธ่ เฮีย gripper ไม่ต้องประคองแล้วเอา เฮีย เฮีย